คณิตคิดสนุกกับครูจงกลชัยรัตน์
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรายังอยู่กันในบทที่ เจ็ด การคูณนะคะ แล้ววันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการหาผลคูณของจำนวนสองหลักกับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไปจนถึง เก้าสิบ เลยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
การคูณจำนวนสองหลักกับสิบหาผลคูณโดยการนำจำนวนสองหลักนั้นคูณกับหนึ่งแล้วเติมศูนย์ต่อท้าย ตัวอย่างเช่น สิบคูณสิบสาม เท่ากับเท่าไหร่ เราลองมาหาคำตอบกัน นำหนึ่งคูณสิบสาม เท่ากับสิบสาม เพราะฉะนั้นถ้าสิบคูณสิบสาม นำศูนย์ไปเติมก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบ ลองมาหาคำตอบจากตัวอย่างต่อไปนะคะ สามสิบเจ็ดคูณสิบ นำสามสิบเจ็ดคูณหนึ่ง เท่ากับสามสิบเจ็ด แล้วเติมศูนย์ด้านหลังสามสิบเจ็ด จะเท่ากับสามร้อยเจ็ดสิบ โจทย์ต่อไปค่ะนักเรียน ห้าสิบสองคูณสิบ เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้าสิบสองคูณหนึ่ง เท่ากับห้าสิบสอง ถ้าห้าสิบสองคูณสิบ เราก็นำศูนย์ไปเติมต่อท้ายคำตอบห้าสิบสองเมื่อสักครู่นี้ คำตอบที่ได้ คือห้าร้อยยี่สิบนั่นเองค่ะ โจทย์ต่อไปลองเอาจำนวนสองหลักมาคูณกับยี่สิบดูบ้างนะคะนักเรียน เช่น สิบสามคูณยี่สิบ วิธีคิดเหมือนเดิมค่ะ นำสิบสามคูณสองก่อน สิบสามคูณสอง เท่ากับยี่สิบหก สิบสามคูณยี่สิบ ก็เติมศูนย์ต่อท้ายค่ะคำตอบคือ สองร้อยหกสิบ ต่อไปค่ะ เราลองนำจำนวนสองหลักมาคูณกับห้าสิบกันบ้างนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูคิดด้วยนะคะ สามสิบห้าคูณห้าสิบ นำสามสิบห้าคูณห้า เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วถ้าสามสิบห้าคูณห้าสิบ เราก็เติมศูนย์ท้ายจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คำตอบคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ข้อต่อไปจำนวนสองหลักคูณด้วยแปดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดคูณแปดสิบ นำเจ็ดสิบเจ็ดคูณแปด เท่ากับหกร้อยสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดคูณแปดสิบ ก็ให้เรานำศูนย์ต่อท้ายหกร้อยสิบหก คำตอบคือ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ สรุปได้ว่าจำนวนสองหลักคูณกับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไปจนถึง เก้าสิบ เราจะหาผลคูณโดยการนำจำนวนสองหลักนั้นคูณกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หรือ เก้า แล้วเติมศูนย์ต่อท้ายคำตอบ โดยไม่ต้องนำศูนย์มาคูณกับจำนวนนั้น เป็นยังไงคะเด็กๆ การหาผลคูณของจำนวนสองหลักกับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไปจนถึง เก้าสิบ ง่ายไหมคะ คุณครูฝากการบ้านให้เด็กๆทำ สิบสอง ข้อเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆจะได้หาผลคูณได้ชำนาญมากขึ้นนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ